เข้าสู่วันที่ 3 สกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนไทยเมียนมาตอนนี้ชาวเมียนมาเดือดร้อนหนักขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะขณะที่รถน้ำมันส่งออกจอดรอตกค้างชายแดนบ้านเรา รถบรรทุกที่มีน้ำมันอยู่เต็มคันจำนวนกว่า 30 คันต้องจอดรออยู่บริเวณจุดพักรถริมถนนพหลโยธินห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ประมาณ 10 กิโลเมตรไม่สามารถข้ามไปเมืองท่าขี้เหล็กของเมียนมาได้เพราะคำสั่งห้ามส่งออกส่วนที่ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่ 1 ยังไม่พบว่ามีชาวเมียนมาข้ามเข้ามาบ้านเราอย่างผิดปกติมีเพียงนำยานพาหนะเข้ามาเติมน้ำมันตามปั๊มฝั่งไทยเพิ่มขึ้นเนื่องจากน้ำมันเริ่มขาดแคลนและปั๊มก็เปิดปิดเป็นเวลาค่ะที่เมืองเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเดือดร้อนหนักเพราะน้ำมันเชื้อเพลิงขาดแคลนปั๊มที่เปิดบริการก็ขยับราคาขึ้นจากเดิมลิตรละ 25 บาทเป็น 32 บาทแถมยังจำกัดการซื้อน้ำมันนะคะรถยนต์1คันเติมได้ไม่เกิน 200 บาททำให้มีรถเข้ามาเติมน้ำมันในฝั่งไทยมากขึ้นกว่าเท่าตัวค่ะ มีรายงานด้วยค่ะว่าเช้าวันพรุ่งนี้ชาวเมืองเมียวดีเตรียมประท้วงไทยที่ตัดไฟและน้ำมันที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 ฝั่งเมืองเมียวดีค่ะวันนี้ฝ่ายความมั่นคงร่วมหารือสั่งเข้มงวดท่าเรือจุดผ่อนปรนชั่วคราว 59 ท่าข้ามใน 5 อำเภอห้ามนำออกน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเสาส่งสัญญาณไปฝั่งเมียนมาค่ะ ส่วนที่ด่านพระเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรีชาวเมืองพญาตองซูต่างข้ามแดนมาเลือกซื้อสินค้าตลาดนัดวันศุกร์หลายคนเข้าไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์แต่พ่อค้าไม่กล้าขายเพราะกลัวความผิดจึงหันไปเลือกซื้อถ่านหุงข้าวแทนซึ่งราคาขยับขึ้นแล้วนะคะจากกระสอบละ200 บาทเป็น300ถึง350 บาทค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ